กูให้พวกมึงรู้จักพอเพียง หรือกูไม่เคยยินดียินร้ายในลาภยศสรรเสริญนะครับก็จะเป็นจุดยืนที่ชัดเจนอย่างยิ่งของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างรู้สึกใจหายเนี่ยแหละครับเพราะว่าท่านก็เป็น พระผู้ใหญ่ที่มีคุณูปการต่อโคราชและก็ประเทศไทยอย่างยิ่งครับ
ครับผมแล้วก็มีคำสอนนะครับที่หลายคนจดจำกันได้มีเรื่องของความพอเพียงด้วยมีเรื่องของความไม่ประมาทด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางฝั่งของลูกศิษย์นะครับอย่างคุณสุวัจน์
ครับ ครับ
ลิปตพัลลภกันดูฮะ
หลวงหลวงพ่อคูณท่าน เป็นพระ ผู้มีแต่ให้ นะครับให้ทั้งหลักธรรมคำสั่งสอน ให้ทั้งทรัพย์สินต่างๆแม้กระทั่งเมื่อท่านมรณภาพแล้วท่านก็ยังให้ร่างของท่านนะครับถือว่าเป็นเป็นพระผู้ประเสริฐและในฐานะพุทธศาสนิกชน นะครับพวกเราก็ได้ยึดหลักคำสั่งสอนของท่านเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ซึ่งท่านจะ ให้หลักที่ง่ายๆมีเหตุมีผลเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ไปมาหลวงพ่อไปบ้านไร่ค่ะ
ครับ
มาจากบ้านไร่ทำไมแล้ว
ครับ
หลวงพ่อไปบ้านไร่ ก็เสียใจอยากให้หลวงพ่อไปที่วัดค่ะเพราะว่าคนแก่ที่ว่ามาไม่ได้ก็สงสารค่ะก็รอเตรียมงานรออยู่ค่ะแต่ทำยังไงได้เพราะว่าท่านมอบพินัยกรรมให้ไปที่ขอนแก่นเนาะแต่ก็ถามว่าเสียใจไหมเสียใจอยู่กับแกมาตลอดจ้ะ ไม่เคยทอดทิ้งกันเลยจ้ะ
จะตามไปร่วมงานที่ขอนแก่นไหมครับ
ก็ที่จะไปเดี๋ยวผู้ใหญ่แล้วก็กำนันพาไปค่ะ นี่มาแล้วพักหนึ่งค่ะ
ทุกวันไหม
ไปหาหลวงพ่อทุกวันอยู่ที่นู่นทุกวันจำหน่ายพระอยู่ที่นู่นทุกวันเลยจ้ะ
วันนั้นที่เป็นมะเร็งหลวงพ่อรักษา
วันนี้หลวงพ่อรักษาค่ะ มีสองคน
ครับมีความผูกพันในหลักธรรมคำสอนหรือว่าสิ่งที่เรา
หลวงพ่อ
ผูกพันกับหลวงพ่อคูณอะไร
หลวงพ่อสอนบอกว่าพระที่บ้านคือองค์ใหญ่คือพ่อคือแม่ทำบุญวันละบาทสองบาทแล้วก็ ดีขึ้นไปเรื่อยๆก่อนที่จะทำบุญกับคนอื่นขอให้ทำบุญกับคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ก่อน เรารักท่านมากคำสั่งสอนของท่านบอกว่า อย่าไปขโมยเล็กไปขโมยน้อยมีแค่ไหนก็กินแค่นั้นหลวงพ่อบอกหลวงพ่อสอน
ป้าจะเหลืออะไร
ที่ผูกพันกับหลวงพ่อคูณ มีบุญคุณกับป้า
ค่ะผูกพันมากตั้งแต่สมัยแกแข็งแรงป้าก็เดินตามแกป้าขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัด ป้าก็เดินตามแกออกกำลังกายทุกเช้าทุกเช้า จนมาระยะหลังแกจำไม่ได้ป้าก็ไม่เขาไม่ให้เข้าใกล้ป้าก็ไม่เคยเข้าหาแก เมื่อก่อนแกฉันข้าวป้าก็เข้าไป ตอนเช้าป้าก็เดินออกกำลังกาย ฉันจังหันป้าก็จะไปนั่งรอเก็บสำรับแกยกให้ผู้เฒ่าผู้แก่กิน ฉายาของป้าคือแม่มีหมาแกเรียก
ที่ เปรียบเหมือนเสมือนพ่อแม่
ติดลมโพลบใส
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับจากจังหวัดนครราชสีมานะฮะช่วงบรรยากาศของการส่งศพเมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่มนะครับตอนนี้ศพของหลวงพ่อคูณก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่ที่โรงพยาบาลขอไปให้อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
บรรดาศิษยานุศิษย์เองก็เตรียมเดินทางไปที่ขอนแก่นเพื่อไปเคารพศพไปสักการะเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ ทุกคนก็โศกสลดนะครับแม้ว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธจะจากไปแล้วนะครับละสังขารไปแต่คำสอนของท่านเรื่องราวของท่านก็ยังคงทิ้งรอยเท้าเอาไว้ให้กับศิษยานุศิษย์รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนเดินตามต่อไปครับ
ครับ